โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง กล้องโลกหมุนนะคะ อุ๊ย ตอนนี้จะเป็นกล้องโลกหมุนนะคะทุกคน เห็นบ้างไม่เห็นบ้างอย่าว่ากันเด้อ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างอย่าว่ากันเด้อกล้องโลกหมุน
แม่นมื้อนี้ให้โดลิกมาทำงาน
ไอ้ล่ะบ่
ให้โดลิกพังมื้อนี้
ว้า
ใจ
มีพระธิดาอยู่บ่เขาจะให้เป็นบ่
เขาให้เป็นหยังเขาให้เป็นหยัง เขาให้เป็นหยัง
อ้าวพระธิดากับพระธิดา
เอ้
พี่ลาน้อยนะคะ
ย
พี่ปั่นลาพี่ปั่นลาพี่ปั่นพี่ปั่นท้องเสีย คู่พี่ลาน้อยนะคะ
อันนี้คู่กับอาระ
คู่กับอะไรล่ะบ่
เออ
คู่ตลอดกาล
คู่กันเด้อ โอ้ยเขาสนใจละมั้ง
เอามาสนใจแม่ล่ะที่นี่
ได้วันนี้นางก็เลยได้ขึ้น ใจ วันนี้ลูก
อ๋อจะเป็นส้มของไก่นาเฮือ
ใจเนาะ
แขนผูกแขนมา
แล้วก่อนเกิดมาจากหลัง
ชิวไหนแล้วลูกให้โดลิก
แต่นี่ เขาบอกเรื่องของหลาน
โอ้
ไม่ได้ขึ้นห้างนี่ไฮดรอลิกพัง
ทำไมไม่ซ่อมล่ะครู ทำไมไม่ซ่อม
น้ำมันรั่วน้ำมันมันรั่วก็เลยไม่กล้าให้นางขึ้น
อ่า
แต่มันขึ้นได้อยู่ แต่ว่ากลัวอันตรายค่ะ
โอเค
สองมือแล้วพักสอง
ห้ามยื้อเด้อลงมาถ่ายรูป <laughs> ห้ามยื้อเด้อลงมาถ่ายรูป
บ๊ายบาย
เอาน้ำก่อนน้องพี่น้องเอาน้ำก่อน เอาน้ำนะจากขวดหนึ่งเดี๋ยวมาจ่าย น้ำเปล่าบ่เย็นมีบ่ค่ะ
ไม่เย็น
โอเคค่ะ
เขียวไอ้
อุ้ยเขียวข้าวแต่อุ้ยทำไงเฮีย โอ้โทษโทษ
วันนี้มัน
โอ้ยข่อยบ่ครบมื้อนี้ข่อยบ่ครบ
เอามาคอยใส่ถือ เออ ใส่ละยา เอาน้ำอย่างเดียวเตี๋ย
อันนั้นอย่างเดียว
ไอ้ลาเขาบอกจะ
เฮ้ยข่อยเมื่อยพี่น้อง
มาจากจังหวัดศรีสะเกษ
บรรยากาศหลังเวทีก็สิประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปอ
แต่กี้
รู้สึกสดชื่นนะคะ ได้กลับมาบ้าน
สดชื่นมากที่ได้กลับมาบ้าน
ได้กลับบ้านหรือยัง
กลับแล้วก็เมื่อคืนเมื่อเช้าก็นอนบ้านแล้วก็มานี่
ก็ใครมางานมันมามากี่โมง
เมน 5 โมงกับประธานใบสี
แต่งหน้าจากโมงก่อน
ฮะ
แต่งหน้าจากโมงแต่งหน้ากล่อง
เออ แต่งหน้าครึ่งชั่วโมงบินจนว่า
บิดภาษาลุยนะใส่กองร้องเลย ใส่สดชื่นเลย มีซีวิซีวาเนาะ
โอ้ยใสบุนี่คะตุยแล้ว บ่ไหวแล้ว ป้ามาไล่บ้านหาพี่น้องเบิ่งพุ่นๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ป้าเอาซ่อนมาไล่มาหนีเด้อค่ะพี่น้อง ป้าเอาซ่อนมาไล่มาหนีป้า พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ยอายะเลยวะนี่
อายะ
เลยไปหา
กับคำที่ว่า อะญะ แม่ฮัก USA อันนี้ของพ่ออะไรนี่
FC ทุก
ของพ่ออะไร บาทอนแม่น้อย
บ่ว่าหลาสิเจอปัญหาอีหยังก็สร้าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็น
ของพ่ออะไรนี่
คอยเชียร์คอยสนับสนุน
แม่ฮักบุรีรัมย์
คอยอยู่เคียงข้างหลาบ่ว่าหลาสิเป็นจั่งใดขอบคุณหลายๆ
พ่อยัง แต่เจ๊สิเมิร์ดเมย์ฉันทำไม่ครบ8 นาที
จากศิลปินรากหญ้าสู่ที่ดาลำเพลินดาว
อันนี้ก็จะเป็นมาลัยรวมนะคะ เป็นมาลัยของน้องอุ๋งอิงนะคะวันนี้
ดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอด
มาลัยรวมนะคะ
กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอรอยยิ้ม และเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ
อันนี้เป็นมาลัยจากแม่บานเย็นค่ะ ถือโดยพี่น้ำ ว้าว มาลัยบ้านฮักฟ้าใสนะคะ เขาไม่ได้ถามว่าสวยไหม ฝีมือพ่อลุงล้วนๆนะคะ อันนี้ก็ฝีมือพ่อลุงค่ะ ต้องให้เขาเนาะ เห็นมาลัยนี่
มาแล้ว มาแล้ว
เกิดแล้วจ้า เกิดแล้วจ้าพี่น้อง จะให้เบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีสักแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง โดยประมาณ คนหลายแฮง คนฮักอุ๋งอิ๋งหลายแฮงพี่น้อง จังซี่ติ เขาจะว่าศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนาะ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ